เพลงอะไรคะสวอนเล็กเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่มีเพลง โอเค เอาบัลเล่ต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ จัดไฟเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเปิดเพลงด้วย หนูจะร้องเองนะคะในใจนะ เอาใหม่ เอาใหม่